โอเคฮะเรามาดูกิจกรรม UFO ที่เขาจัดในเกม GTA Online ในช่วงฮาโลวีนของปีนี้กัน แต่มีอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ต้องรอเทศกาลฮาโลวีนก็สามารถทำได้เลยนะ ก็คือกดไลค์คลิปนี้ โอเค มาเข้าเรื่องจริงจังเลยดีกว่า ก็ไอ้ UFO เนี่ยมันจะโผล่มาในช่วงของสี่ทุ่มถึงตีสี่เวลาในเกม หลักๆกิจกรรมนี้จะมี สอง กิจกรรมแล้วกันนะ ก็จะมี สอง ของรางวัล มาดูสำหรับของรางวัลแรกเลยก็คือหมวกที่ผมว่าน่าจะเป็นรางวัลที่ดีที่สุดแล้ว เพราะว่าหมวกมันเรืองแสงได้ มันกระพริบแสงแล้วก็มีหลายสีนะ โดยไอ้หมวกเนี่ยมันทำยากด้วยอยู่เหมือนกัน ก็คือต้องไปถ่ายรูปทุกจุดเลยทุก UFO ที่มันโผล่ออกมา เราถึงจะได้หมวกนี้ไปครอบครอง โดยไอ้แต่ละ UFO เนี่ยมันก็จะมีจุดเป็นของมันเลยโดยเฉพาะ แล้วก็จะโผล่มาเป็นวันของมันโดยเฉพาะเหมือนกัน ดูจากตารางแล้วก็แมปที่ผมให้มาตามนี้ โดยปัญหาที่คนสงสัยเลยก็คือถ้าเราพลาดไปวันหนึ่งเนี่ยจะเป็นอะไรไหม ก็ถ้าดูจากตามตารางบางอันเนี่ยเราสามารถพลาดได้ เช่น UFO วันแรกใช่ไหมวันที่ สิบสาม เนี่ยมันจะโผล่มาอีกทีวันที่ ยี่สิบห้า หมายความว่าถ้าเราพลาดวันที่ สิบสาม เนี่ยก็ไปถ่ายรูปอีกทีหนึ่งวันที่ ยี่สิบห้า ก็ได้ไม่เป็นไร แต่จะมี UFO สาม อย่าง สาม ลำที่เราห้ามพลาดเลยก็คือลำที่ สี่ ลำที่ เจ็ด แล้วก็ลำที่ เก้า ก็คือวันที่ สิบหก สิบเก้า แล้วก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด สาม วันเนี่ยห้ามพลาดไม่งั้นเนี่ยอด ส่วนในวันที่ แปด เราจะเห็นว่ามันมีสัญลักษณ์แปลกๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นรูปดาวใช่ไหมก็คือมันเป็น UFO แบบพิเศษ ซึ่งมันเป็น UFO ที่อยู่บนไอ้ค่ายทหาร Fort Zancudo มันก็เลยต้องเป็นแบบล่องหนได้แอบๆหน่อยไม่งั้นโดน missile ถล่มอะไรประมาณนี้ โดยไอ้กิจกรรมอันที่หนึ่งเนี่ยผมก็มีเรื่องจะมาบ่นเหมือนกันก็คือ UFO ของผมเนี่ยแม่งไม่เปลี่ยน location ให้ หมายความว่ามันเป็น UFO ของวันแรกตั้งแต่วันที่ สิบสาม จนถึงวันที่ สิบเจ็ด ผมลองย้ายเซิร์ฟแล้ว แล้วก็ลบเกมลงใหม่แล้ว แม่งก็ไม่หายเว้ย สุดท้ายเนี่ยผมก็อดถ่ายวันที่ สิบสี่ ใครที่เจอปัญหาบั๊กแบบผมก็ลองมาคอมเมนต์คุยกัน ส่วนอีกของรางวัลหนึ่งก็จะเป็นกิจกรรมที่สองนะ จะเป็นบ็อกเซอร์ อันเนี้ยทำง่ายกว่าเยอะเลย ก็ให้เราเข้าเล่นในช่วงของเอ่อช่วงวันท้ายๆของกิจกรรมนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ถ้าเราเข้ามาเล่นในช่วงนี้นะเราก็จะสามารถโดนดึงตัวขึ้นไปบนยาน UFO ได้ถ้าเกิดเราไปยืนอยู่ตรงข้างล่างแสง beam ของยานมันเนี่ย เราจะโดนแบบดึงตัวไปทดลองหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ว่าพอโดนดึงตัวไปเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้บ็อกเซอร์มาง่ายๆแค่นั้น เพราะงั้นของรางวัลที่คนส่วนใหญ่น่าจะได้กันก็คือน่าจะเป็นรางวัลที่สองที่เป็นบ็อกเซอร์นะ ยังไงถ้ามีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรก็กดไลค์คลิปนี้แล้วคอมเมนต์มาถามได้เลย แล้วก็ถ้าใครเจอปัญหาแบบผมแบบเกมมันน่าจะจงใจแกล้งแล้วแหละตั้งแต่ไอกิจกรรมหัวฟักทองแล้วนะแม่งเวรกรรมแท้ๆสำหรับตอนนี้ขอตัวไปก่อนเอา UFO ไปถล่มค่าย Rockstar Game